อ่าควบคุมการผลิตนะฮะเรามีการนำมาตัดต่อนิดหน่อยเพื่อความสวยงามฮะเมื่อวานนี้ทำปลานิลราดพริกแล้วเป็นไงบ้างครับพี่แหม่มฮะ
อร่อยมากเลยแต่ว่าไปกินทีหลังแม่เขากินก่อนปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยเหลือแต่เนื้อนิ่มๆไอ้ที่เป็นกรอบๆรอบตัวปลาเนี่ยแม่กินเกลี้ยงเลย
แม่กินหมดเลยแม่ก็จะหวังดีนะแม่เรากินตรงก้างก่อนเอาเนื้อไว้ให้ลูกกินปรากฏว่าตรงก้างเนี่ยนะมันอร่อยกว่าตรงเนื้ออีก ก็เลยกลายเป็นว่าแม่กินของอร่อยแล้วเหลือเนื้อไว้ให้ลูกกินปรากฏว่ามันไม่อร่อยเหมือนตรงก้าง
แม่เสียสละไหมฮะ
แม่เสียสละมากเลยอุตส่าห์
แม่เสียสละมากอุตส่าห์กินก้าง
เลาะไอ้ที่ขอบๆกินเกลี้ยงเลยเหลือแต่เนื้อนิ่มๆไว้ให้
แต่ว่ามันตรงไหนหมายถึงตรงที่อร่อยนี่แหละ
ฟึบอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็
สับตะไคร้ได้ค่ะ
สับตะไคร้นะฮะเมนูต่อไปติดตามชมฮะจะมีอีกหลายเมนูตามมานะครับตอนนี้คุณแม่จรรยากับพี่แหม่มเนี่ยกำลังคิดเมนูแล้วและเมนูแต่ละเมนูเนี่ยทำง่ายทำทานกันในครอบครัวเนี่ยอร่อยแน่นอนใช่ไหมครับ
ทำง่ายอร่อยประหยัดจะทำเมนูแรกนะคะเมนูแรกก็เราก็จะทำแกงจืดวุ้นเส้นตอนนี้หมูเราก็บดมาแล้วแต่ว่ามันแช่เย็นมามันแข็งก็ค่อนข้างจะเหลือวางไว้รอกันก่อนตอนนี้ก็มาล้างผักเตรียมผัก ผักที่เราจะใส่แกงจืดวุ้นเส้นก็มีผักชีกับต้นหอม แล้วก็ปอกให้มันสะอาดแล้วก็ล้างโอเคไว้ก่อน โอเคเราล้างผักเสร็จแล้วเราก็ผึ่งเอาไว้ ผึ่งเอาไว้ก่อนตอนนี้เราก็ รอให้หมูมันละลายแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปเราก็จะดูวุ้นเส้น วุ้นเส้นอันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องแช่น้ำก็ได้แต่เราแช่นิดนึง เพื่อจะได้นิ่มเร็วแต่วุ้นเส้นอันนี้ วุ้นเส้นชอช้าง
ครับ
เป็นเป็นคือ เมื่อก่อนที่ไม่รู้จักก็ใช้อย่างอื่นซึ่งเบื่อมากกับการแกงจืดวุ้นเส้นหรือผัดวุ้นเส้นแต่พอมาเจอยี่ห้อนี้ชอช้างนี่เราก็จะใช้อันนี้ประจำทุกวันเป็นเป็น อาหารหลักประจำที่บ้านว่าถ้าเราจะทำ อาหารเกี่ยวกับวุ้นเส้นเราต้องใช้ตานี้เท่านั้นชอช้างเท่านั้น ซึ่ง
เพราะเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเหนียวมันอร่อยเหนียวนุ่มอร่อยแล้วก็ไม่เปื่อยไม่เละ ซึ่ง เอ่อก่อนที่จะเจอยี่ห้อนี้ก็ใช้อย่างอื่นแต่พอมาเจอยี่ห้อนี้โดยการแนะนำจาก จาก น้องเก่งนะคะน้องเก่งเขาก็ทำ รู้จักกับเจ้าของแล้วก็รู้จักรายการนี้ก็เลยเอามาลองตั้งแต่นั้นเราก็เลยเป็นลูกค้าประจำกันมาตลอด ซึ่งมันดีมากค่ะต่อไปเราก็ จะแกะดูว่า เราจะใช้ประมาณไหน ถุงเขาก็ใช้เป็นถุงซิปนะคะเราตัดแล้วเราสามารถที่จะ แหวกออกมาแล้วเราก็จะปิดไว้เหมือนเดิมได้แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันยังแหวกไม่ออก นี่ค่ะเลือกดึงนี้ จะแหวกออกมาอย่างนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยววิธีการใช้วุ้นเส้นยี่ห้อนี้นะคะแล้วก็บอกไม่ต้องแช่น้ำนานให้แช่นิดหน่อยแค่ประมาณ เจ็ดนาทีก็พอค่ะ ในน้ำอย่างน้อยเจ็ดนาทีก่อนนำไปปรุงอาหารนะคะเนี่ยเขาจะบอกไว้ตามนี้แล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำเอาไว้แล้วมันจะได้ อาหารที่มีคุณภาพอร่อยมากค่ะโอเคนะคะ ไปแล้วก็เปิดน้ำแช่ไว้ก่อน วุ้นเส้นในนี้เราแช่เอาไว้เพราะเราจะเตรียมทำสำหรับ ไว้ผัดส่วนหนึ่งกับแกงจืดส่วนหนึ่ง แต่ ขั้นตอนแรกเราจะเอาไปทำแกงจืดก่อนนะคะ เมนูแรกค่ะทำแกงจืดก่อน โอเคแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรานี่เราก็จะไปเตรียมน้ำร้อน ไปเตรียมตั้งน้ำ
แกะกระเทียม เลือกกระเทียม
เลือกแบบไหนครับ
เลือกอันดีๆไว้อันฝ่อๆทิ้งไป
วันนี้เราจะเป็นขั้นตอนของทำแกงจืดวุ้นเส้นนะคะใส่น้ำลงไปก่อน ตักประมาณสักถ้วยนึงน้ำประมาณนี้ค่ะ วันนี้ในครัวเราจะมีผู้ช่วยนะคะเป็นน้องแหม่มนะคะน้องแหม่มนี่ก็คือเป็นพี่สาวของลูกเก่งนะคะ เป็นน้องแหม่มนะคะผู้ช่วยค่ะเพราะว่าวันนี้อาหารก็หลายเมนูหลายอย่างก็ ค่อยๆทำไปทีละเมนูนะคะตอนนี้แกะกระเทียมอ่าน้องแหม่มเอาครกมาเพื่อที่จะทำตำกระเทียมกับพริกไทยนิดนึงเพื่อทำแกงจืด แล้วก็เปิดไฟไว้ก่อนนะเพื่อให้น้ำมันเดือด แล้วครกมา
ล้างกระเทียมก่อน
สามกีบสามกีบพอสามกีบใหญ่ๆพอ
นี่เหรอ
ทุบเอาเปลือกออก วิธีเอาเปลือกกระเทียมออกนะคะ เคาะเคาะนิดนึง ใส่รากผักชี อันนี้เป็นขั้นตอนของเครื่องปรุงน้ำแกงจืดนะคะ เมื่อเราทำแกงเราจะทำแกงจืดวุ้นเส้น ใส่พริกไทยห้าเม็ดพอ เพื่อให้น้ำมันหอม
เปิดมือให้ดูนิดนึงฮะ โอเคฮะ
ตำเลยค่ะ โอเคแหลกพอดีแล้วค่ะเอาขนาดนั้นพอแล้ว ไม่ต้องแหลกเยอะ
ทำไมไม่ให้มันแหลกเยอะครับ
ยกแบบ เอาประมาณนี้ค่ะ มันแหลกเยอะแล้วมันมันก็กลิ่นหอมมันก็จะนั่นไปหมดแล้วเอาน้ำล้างครกไปเลย
อ๋อให้หยาบหยาบอะฮะ
หยาบๆในกำลังนี้อร่อย อันนี้เราก็จะเทใส่ไปเลย นี่เลยนะคะ อันนี้คือน้ำซุปแกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราน้ำเดือด ช่วงเราน้ำเดือดเดี๋ยวเราไปดูวุ้นเส้นอีกนิดนึงว่านิ่มพอที่จะใส่แกงจืดได้หรือยัง เพราะว่าใส่หมูสับ อันนี้นะคะมันก็จะนิ่มประมาณนี้นะคะ
ดูยังไงฮะว่ามันใช้ได้แล้วครับวุ้นเส้น
จับดูมันก็เส้นมันก็นิ่มแล้วค่ะ จับดูเส้นนิ่มๆก็แช่อยู่ประมาณเจ็ดนาทีประมาณนั้นเส้นมันก็จะเริ่มนิ่มแล้วเพราะวุ้นเส้นอันนี้มันเป็นวุ้นเส้นอย่างดีมันจะนิ่มเร็ว
อืม
เดี๋ยวเราน้ำเดือดแป๊บนึง ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยชิมดูว่ามันถ้าจืดแล้วค่อยเติม ตอนนี้เราจะไป คุยหมูดูซิว่าหมูนี่เราก็ซื้อมาเป็นสันคอแล้วก็มาใช้เครื่องบดเองนะคะ เพื่อความสะอาด เราก็จะมาบดเอาเองแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะใช้เราก็ค่อยเอามา ให้มันละลาย
น่าใช้มีดอันไหนเนี่ย
นั่นน้ำมีดนึงก็หั่นได้ลูกเป็นท่อนๆ รวบไปเลย
ปกติพี่แหม่มเข้าครัวบ่อยไหมฮะ
ไม่บ่อยค่ะ ปกติแม่ทำกับข้าว
คุณแม่ทำกับข้าวนะฮะ อ่ะอันนี้การหั่น
อันนี้เราจะหั่นต้นหอมผักชีใส่แกงจืดตามที่แม่บอกให้ทำก็คือหั่นแบบนี้เลยใช่ไหมแม่
โอเคตามนั้น เป็นท่อนๆ โอเคประมาณนั้น
อืม เสร็จแล้ว
ดีไหมฮะลูกๆมาช่วยคุณแม่ทำกับข้าว
ดีค่ะรู้สึกอบอุ่นนะคะ
อยากให้ลูกๆมาช่วยคุณแม่ทำกับข้าวกัน
อยากให้มาช่วยทำกับข้าวกันแล้ววันหลังจะได้ให้ใช้ให้ทำบ้างค่ะเผื่อคุณแม่เหนื่อยๆก็จะได้ให้ลูกทำให้กินอันนี้นะคะน้ำน้ำเริ่มเดือดแล้ว
อ่า
จะจะใส่ละ ใส่หมูสับลงไป
เมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
แกงจืดวุ้นเส้น
อะไรเดียว
แกงจืดวุ้นเส้นแล้วจะอะไรดี แต่เราต้องใช้มือช่วยละ
นี่ช้อนช้างเล็กไหมแม่เอา
แกงจืดวุ้นเส้นชอช้าง
เอาช้อนเล็กไหม
เอาอยู่แล้วเราก็มาชิม
ไม่ตักใส่เนี่ย
มือนี่แหละมันจะได้บีบีมันแบบโอเคแค่นี้
เสร็จยังฮะ
ล้างมือก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่ไปดูหม้อเดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อนแล้วก็เดี๋ยวชิมดู
ต้องคนบ่อยไหมฮะ
พอน้ำมันเดือดเดือดแล้วคนให้หมูมันแตกๆสุกๆ
แล้วก็ต้องตักฟองออกไหมฮะ
อันนี้ไม่ต้องมีฟองไม่มีฟองไม่ต้องตักฟอง
ง่ายมากครับเมนูนี้ กลับบ้าน หิวหิวก็ทำแป๊บเดียวฮะไม่เกิน สิบนาทีได้ทาน
แกงจืดวุ้นเส้นของชอช้างเป็นทำเป็นอะไรที่ทำง่ายสะดวกแล้วก็อร่อย
วุ้นเส้นดีเนี่ยมันต้องลักษณะเป็นไงนะ
วุ้นเส้นดีมันก็ต้องเส้นใส ทำเสร็จแล้วมันก็จะเหนียวนุ่ม ไม่เปื่อยไม่เละเวลาอุ่นเวลากินเวลาแม้แต่เวลามันไว้นานๆมันก็จะไม่ไม่เส้นมันจะไม่อืดไม่พองเส้นมันจะอยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้น ไฟไม่สูง
ใช้ไฟแรงไหมครับ
ไฟไม่ต้องแรงมาก เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวชิม
เมนูนี้ดีต่อสุขสุขภาพไงครับ
ชิมน้ำดูก่อน รสมันอ่อนไปนิดนึงจะเติมเติมผงปรุงไปอีกหน่อย
เมนูนี้ดีต่อสุขภาพไงครับ
มันก็ทำให้เรา มันไม่มีไขมันไม่อ้วนแล้วก็ อร่อยรสมันไม่เข้มไม่จัดเกินไป กินแล้วจะสบายสบาย เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบรส อาหาร เผ็ดร้อน
นี่คือเมนูที่ทำง่ายมากนะฮะ
ทำง่าย
ทุกคนควรทำเป็นนะฮะเป็นเมนูสำหรับ
คนควรจะทำเป็นไม่มีอะไรมาก
สำหรับ ซดร้อนๆนะฮะ แกงจืดวุ้นเส้นนี่เป็นอาหาร คู่กับประเทศไทยของเรา คู่บ้านคู่เมืองนะฮะ ถึงขั้นตอน
ตอนนี้ก็น้ำเดือดดีแล้วทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะน้ำรสชาติก็อร่อยดี
สังเกตที่น้ำก่อนก่อนที่เรา
น้ำใส
ใส่เส้นเนี่ยต้องให้น้ำมันเป็นไงฮะแม่
น้ำใสตอนนี้เหมือนเหมือนอย่างกับ ที่เห็นเนี่ยคือน้ำมันจะใสแล้วหมูสุกดีแล้วปรุงรสได้ได้ที่แล้ว
โอเค
นี่นะแล้วทีนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เส้นพอประมาณเดี๋ยวลองใส่ไปดูก่อน เราไม่ต้องใส่เยอะแกงจืดนี่ใส่เส้นนิดเดียวก็พอเพราะเดี๋ยวมันก็จะจะพองตัวขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่ามันจะไม่อืดเหมือนเส้นยี่ห้ออื่นเส้นเนี้ย
อ่าโอเค เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก ใส่ด้วย ก็กะกะดูให้มันให้มันพอดีกับน้ำ เราตักแล้วเราให้มันมีเส้น มีเส้นมีน้ำมีหมูก็โอเคแล้วประมาณนี้ แล้วเส้นนี้จะดีมากเลยมันจะไม่อืดจนน้ำเต็มหม้อจนแบบเสียรสเสียชาติ อะไรมันจะอร่อยอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ โรยผักชีต้นหอมแล้วก็เอาขึ้นได้เลย
เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู นะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งรอแป๊บนึง
ง่ายๆ เมนูนี้ทานได้กับอาหารทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
นะฮะสดคล่องคอ คล่องสดคล่องคอ
ไอ้ตัวนี้มัน
อ่า
มันเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวให้มันเดือดอีกแป๊บนึง เนี่ยวุ้นเส้นนี่พออันนี้มันใสแล้วมันพอพอพอมันสุกแล้วเส้นมันจะใสมากเลยสังเกตดูนี่เส้นมันใสมากเลย
ใส
น่ากินมาก
อ่าโอเค
อันนี้เราไม่ได้ตัดให้มันสั้นเลยเนี่ยเอาเส้นยาวอย่างไงก็อย่างนั้นเลย ปิดไฟก่อนแล้วเราก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไป
ใช้ความร้อนที่มีอยู่ได้ ง่ายมาก อันนี้เป็นเมนูง่ายง่ายง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยก็คือมีวุ้นเส้นแช่น้ำเจ็ดนาที
ไม่แต่อร่อยเราเราไม่ต้องไป
หมูสับอืม
ไม่เราไม่ต้องไปใช้กระเทียมเจียวเราเอาแบบนี้เพราะกระเทียมเจียวเราไม่ชอบมันมันเลี่ยนไปเราตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีอยู่ในน้ำซุปแล้ว
โอเคฮะ
มันจะอร่อยอยู่แล้ว
อ่า
อันนี้เป็น เป็นตำรับของของแม่จรรยานะครับส่วนคนอื่นจะทำยังไงก็แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบฮะ ชอบใส่เทียมเจียวก็ใส่เทียมเจียวลงไปนะครับ
ใส่ไป โอเค
หอม
อันนี้อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะน่ากินมาก
ๆอ่า ครับ ชื่อเมนูว่า
แกงจืดวุ้นเส้นหมูสับ <laughs> วุ้นเส้นยี่ห้อชอช้าง เยี่ยม
อ่า
ปิดไว้ก่อน วุ้นเส้นยี่ห้อชอช้าง เยี่ยม
อ่า
ปิดไว้ก่อน